สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณในทางช่อง YouTube คือเก่าเนาะค่ะเนาะมาเจอกันทุกวันเนาะกับมาดามคำนวณ Channel แล้วก็มาดามคำนวณสองเนาะมาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของลุงส่งเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้แพ้ตามของลุงส่งบ่เนาะแตกสุดๆแตกสนั่นหวั่นไหวเข้าสองงวดติดๆงวดก่อนหน้านั้นเข้าบนและล่าง งวดที่ผ่านมาคือเมื่อคืนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนสองทุ่มครึ่งเข้าไปที่เก้าสองสองเก้าอีก เป็นงวดที่สองต่องวดป๊าดเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครได้ใครตามคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามวันนี้มาจับตามองห้ามกระพริบสายตาห้ามเลื่อนผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องห้ามเน่เด้อค่ะห้ามเนี่ย <laughs> ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลุงส่งนำกันยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปไปดูตัวเลขแนวทางของลุงส่งกันค่ะ
ค่ะนี่จะเป็นของลุงส่งนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผโศกไผหมานนำลุงส่งบ่น้อสองงวดติดติดแตกสุดๆ ถ้าใครได้ใครตามของลุงส่ง คอมเมนต์มาแน่พ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ได้บ่หมานบ่มีผู้ใดผู้หมานบ่เพราะว่าเป็นงวดที่สองเข้าไปอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสองงวดติดสองงวดติดติดต้องมีผู้ใดอยู่ละแม่เนาะแม่นบ่มีผู้ใดได้อยู่ละแม่ยกมือขึ้นเด้อผู้ใดได้เนาะของลุงส่งเข้าไปตรงๆเก้าสองแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของลุงส่งยกมือสูงสูงดีใจนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นเข้าไปทั้งบนและล่าง เข้าไปทั้งบนและล่าง แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยเนาะตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้องสามเบิ่นเนาะแล้วงวดเมื่อวานเนาะเมื่อวานสองทุ่มครึ่งเป็นจังใดแตกสนั่นหวั่นไหวบ่แปดเซียนดัง ของลุงส่งขึ้นให้ก่อนเพื่อนแล้วก็ลงคลิปเดียวให้พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องมีคนเข้าไปติดตามเยอะมากอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารัก เอฟ ซี คนดีมีน้ำใจสู่คู่สู่คนที่เขามาติดตามเนาะดีใจกับลุงส่งน้ำพร้อมเอาผู้ใดมีน้ำมกน้ำใจอยากว่าจังใดกะโทรมาได้เนาะค่ะเนาะเบอร์อยู่หน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องเก็บเบอร์ลงเครื่อง add ไลน์มาเนาะค่ะเนาะอ้าวคันผู้ใดได้ผู้ใดปังวะคันบ่ได้บ่ปังบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาใหม่ มาดามเฮ็ดประวัติจ่อให้ของลุงส่งนำเด้ เพราะว่าของลุงส่งถือว่าเดินดีเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เนาะ ของลุงส่งมาดามเฮ็ดประวัติให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย แต่ว่าได้แต่เดือนสิบเอ็ดกับเดือนสิบสองเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดือนสิบกับเดือนเก้าเดือนแปดหาบ่เจอพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยได้จ่อๆคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ ของลุงส่ง เดือนสิบเอ็ดค่ะเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดบ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องบ่ปานใด แต่นี่เดือนสิบสองค่ะ แตกบนล่างมาแล้วหนึ่งรอบแล้วก็มาแตกบนล่างอีกเนาะแล้วก็มาต่องวดอีกพ่อแม่พี่น้อง เอาจับตามอง มื้อนี้ว่าลุงส่งสิให้ตัวใด จะเข้าจะปังอีกไหมเข้ากันไปหลายคนมากแปดเซียนดังจะมีของใครมั่ง จะมีของใครมั่งแปดเซียนดัง มาเบิ่งว่าของไผเขาเนี่ยเฮาต้องเบิ่งของหมู่เพิ่นก่อนเด้ออัน เอฟ ซี จังสิบ่งงเนาะเอาว่ามีไผเขาเนี่ยจะได้รอติดตาม สำหรับแฟนคลับของแต่ละเซียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทุกคนชอบไม่เหมือนกันแม่นบ่ของลุงส่งสองงวดติดจะลงของลุงส่งให้มื้อนี้เด้อ แล้วแปดเซียนดังมีใครเข้าไปมั่ง มีของปู่โคราชสองงวดติดพ่อแม่พี่น้อง เข้าตรงๆเด้ปู่โคราช งวดนี้ก็สามเจ็ดเข้าไปตรงๆแล้วงวดเมื่อวาน สองทุ่มครึ่งมื้อคืนนี่ เข้าไปที่เก้าสองตัวเน้นตัวเจาะสองงวดติดคือกัน ผู้ใดเป็นแฟนคลับของปู่โคราชรอติดตามชม อยู่ในแปดเซียนดังเมื่อวานมาดามลงคลิปแล้วก็ลงคลิป ส่วนตัวไปแล้วเหมือนกัน สามเซียนลงให้พร้อมกันเมื่อวานเมื่อวันซืนเนาะเมื่อวันซืน แล้วก็ จะมีของบอผาโชค ของบอผาโชคกับสองงวดติดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปนำกันสะก่อนเด้ออย่าฟ้าวอยากเลื่อนผ่านไปเบิ่งแต่ตัวเลขเด้อ ในงวดต่อไปยังมีเวลาอีกสองมื้ออยู่ ใจเย็นๆได้เบิ่งแน่นอนของลุงส่งแล้วค่ะเนาะให้เบิ่งของเพื่อนๆแปดเซียนดังก่อนว่ามีของใครเข้ามั่งของบอพาโชคเมื่อวาน เมื่อคืนนี้เข้าไป สองเก้าเก้าสองเข้าตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเน้นให้แค่สามหางเข้าตัวเน้นไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของบอพาโชคแล้วก็สองงวดติดค่ะ งวดก่อนหน้านั้น มือวันพุธเนาะ เข้าไปที่สามเก้า ตรงโอ้สามเจ็ดโอ้ยเว้าคักเว้าเนี่ยเนาะเห็นอยู่ปานใดก็ยังอ่านผิดอยู่ เข้าไปที่สามเจ็ดตรงๆ งวดวันพุธ แล้ววันศุกร์คือมื้อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้สองทุ่มครึ่งเข้าไปที่สองเก้าเก้าสองตัวเน้นตัวเจาะอีกเพิ่นเน้นให้แค่สามหางเด้พ่อแม่พี่น้องจับตามองเพิ่นบ่บ่เน้นให้หลายหางเด้ เข้าตัวเน้น เอ้าสุดยอดสุดยอด ท่านผู้ใดเป็นแฟนคลับรอติดตามชม ของบ่อผาโชคเนาะ แล้วก็ของอเพชรเอามาว่างทางส่องสองงวดงวดที่สองเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้อง งวดที่สองเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้แค่สามหางนะ เน้นให้แค่สามหางนะ รอติดตามชมพ่อแม่พี่น้อง ของอเพชรให้มาแค่สองงวด เข้าไปแล้ว เต็มเต็ม ขึ้นเวทีสองงวดงวดที่สองผ่านเลยพ่อแม่พี่น้อง ของอเพชรเนาะ แล้วก็ของอสุพรรณก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะสองนะคะ ของอสุพรรณจับคู่ให้ไม่ถูก แล้วของปู่ศูนย์เจ็ดของปู่ศูนย์เจ็ดยังบหลุดเด้อค่ะเด้องวดก่อนเข้าไปแล้วเนาะงวด เมื่อคืนนี้เข้าไปแต่สองตัวรูดค่ะจับคู่ให้ไม่ถึงถ้าหันหัวละเข้าปังเลยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วก็ของอปอยเป็ดเนาะของอปอยเป็ดก็เข้าแต่ห้านะคะตัวรูดเนาะจับคู่ให้ไม่ถูก เบิ่งของเพิ่นไปนำพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของหลวงพี่แขก ให้ศูนย์สี่ออกศูนย์ห้า เฉียดมากๆเฉียดมากๆของหลวงพี่แขกอ่ะเบิ่งแปดเซียนดังไปแล้วบาดนี้มาเบิ่งดูเจ็ดเซียนดังมีของใครเข้ามั่ง เจ็ดเซียนดังมีของผู้ใดเข้าแน่ จะได้เอาไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าฝ่าเลื่อนผ่านใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆของเลขลับนางฟ้าสองงวดติดงวดนี้เข้าไปห้าศูนย์ตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ นะคะ งวดก่อนก็เข้าตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะสามเจ็ดสองงวดติด ได้มาแล้วรอติดตามชมเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าอยู่ในเจ็ดเซียนดัง แล้วก็ของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มกลับมาอีกแล้วเด้อ เซียนหนุ่มกลับมาแล้วนะสอง เก้า กลับมาอีกแล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับรอติดตามชม เดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะรีบลงให้เพิ่นให้มาแล้วคือกันเนาะค่ะเนาะ เออมาเบิ่งแอนแอนแอนของดาราบัดนี้พ่อแม่พี่น้องดาราได้สวมมงกุฎอีกแล้วเด้ แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะได้ค่าปลาทูอยู่เมื่อคืนนี่ ไปอีหลีพ่อแม่พี่น้องจับมือกับพ่อแม่พี่น้องไปฮอดสปป.ลาวและศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ของมาดามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา ตัววิ่งตัวรูด ยังมาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้องหลักร้อยมาอีกแล้วนะถ้าใครอยากให้ลง คอมเมนต์เข้ามาของเลขมีที่มาเนาะ ของซองสุวรรณ บ่เดินต่อเนาะของเพิ่นเข้าไปแล้วยุด เข้าไปที่เก้านะคะเข้าไปที่เก้าตัวรูดค่ะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ แล้วก็ล็อกกิ๊กนะคะล็อกกิ๊กไปทางอุบลค่ะหนึ่งสองเข้าแต่ตัวรูดสองนะคะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะอ่ะให้เบิ่งน้ำเพิ่นอันของเพิ่นไปน้ำแน่พ่อแม่พี่น้องเรียกตนกันเนาะเพิ่นก็อุตส่าห์ให้เฮามาเป็นแนวทางเนาะ เอามาเบิ่งของ ลุงส่งบาทนี่โอ้ยเจ้าจี้มันดองไว้โดนเนาะมาดามติบ่โดนดอกพ่อแม่พี่น้องเห็นใจผู้เพิ่นให้มาวางแนวทางนำเนาะ เพิ่นก็สิอยากเบิ่งของเพิ่นคือบ่เว้าของข่อยจักเที่ยแหน่ของข่อยก็เข้าอยู่คือบ่เห็นเอามาเว้ามาโชว์บัดสิว่าเนาะ เอาซอยเหลือกันไป ใครเป็นจังใดแบบใดมักของผู้ใดรอติดตามของผู้นั้นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเข้าไปหลายคนมากลงไหวบ่น้อมาดามนี่เนาะ บ่ทันได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาของลุงส่งให้มาวันนี้ให้เบิ่งเลยเด้อบาทนี่มาบาทนี่ยับมา อันคันผู้เรียนผ่านก็บ่ฮู้ว่าของไผเขาเนี่ยล่ะแล้วคลิปต่อไปสิเป็นของไผล่ะเนาะ ของลุงส่งให้มาวันนี้ลาวพัฒนาลงให้ก่อนสองวันยังมีเวลาตัดสินใจพ่อแม่พี่น้องเอาไปนอนฝัน เอาไปเขียนไปจดไว้สิตรงกับเลขฝันหรือเลขในใจบ่มื้อนี้เนาะของลุงส่งเข้าไปสองงวดติดๆรูดลาวพัฒนาในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ลงให้ก่อนสองวัน ลุงส่งให้มารูดลาวพัฒนาศูนย์กับเจ็ด เลขสุดวิ่นเพิ่นก็สิมีสามมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีสี่เด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสุดวิ่นนะซั่น มีสามมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีสี่เด้อค่ะเด้อ อ่ะ จับคู่สองตัวหกหาง สองศูนย์ศูนย์หก เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามสี่เจ็ดเด้อค่ะ สามตัวสามหาง สามศูนย์หก เจ็ดเก้าศูนย์ สามสี่เจ็ดเด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หาง ศูนย์หก เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สี่เจ็ดเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้แคปเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิถึงเด้อค่ะเด้อสู่ขู่สู่คนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ